มิงมิงมาแล้วจ้า
เฮ้ยป๊าอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มันต้องหุ่นยนต์
เฮ้ย หุ่นยนต์เหรอ
ใช่ มันเหมือนอะไรรู้ไหมแม่ มันเหมือนหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์
เฮ้ยจริงด้วยป๊าเฮ้ยอันนี้มันมันมันก็แปลกอะป๊า
ใช่ แปลกยังไงอ่ะแต่ว่านี่มันมีสีเหลืองด้วยปาว่ามันเหมือนอันนี้เลยอ่ะแม่
เฮ้ย มันอะไร
บับเบิลบี
หรอ
ใช่มีมีรู้จักบับเบิลบีไหม
เฮ้ย หนูรู้จักหรือเปล่าลูก
รู้คืออะไรอ่ะรถบับเบิลบี
เข้มเบะ
บักเข้มแมะ
ตัวเข้มเบ๊โอ้ยคนละเรื่องกันแล้ว
เฮ้ยอันเนี้ยแม่ก็ยังไม่เคยเห็นนะเนี่ยป๊า
ใช่ใช่มันเหมือนอยู่นะแม่เหมือนอยู่นะ
ใช่เหมือนเหมือนมากเลย
ป๋าว่าไหนป๋าลองนั่งดูสิ
อ่ะไหนป๊าลองดูสิอ่ะมิงมิงนั่งอันไหน
นั่งอันนั้นใช่ไหม
มิงมิงนั่งอันนี้
อ่ะป๋านั่งอันนี้
แม่
ส่วนป๊า
ของป้ามันไม่มีแบบนี้อ่ะของป้ามันไม่มีแบบนี้
นั่งอันนี้ ฮะ เฮ้ย มันมีอะไรอ่ะลูก
มีอะไรอ่ะ
ของป้ามันไม่มีแบบนี้
อ๋อของป๊าไม่มี
เฮ้ยแต่ป๋ามีที่ขับนะ
เฮ้ยแต่ป๊าแต่ป๊ามีที่ขับพี่หมิงมีพวงมาลัยด้วย ของป๊ามีพวงมาลัย ส่วนของมิงหมิงอะไม่มีพวงมาลัยแล้วทีเนี้ย
อันนี้ของป๋าเหรอ
<laughs> แล้วป๊ากับพี่หมิงอะอ้าว สรุปว่าพี่หมิงอะมาขึ้นกับป๊าเฉยเลย
ใช่ใช่เอาเลยเอาเลย
เอา
ว้า
เอาเราจะขับไปไหนเนี่ย
ว เราจะขับไปที่
ขับไปไหนป๊า
สวนไดโนเสาร์
เฮ้ย
โอ้ย
ป๊าป๊า เมื่อคืนอ่ะลูกรูหนังอ่ะวอลสิตเวอร์
ปรสิตเวอร์
ลูก
เอาใหม่เอาใหม่ที่เอาใหม่ที่อะไรนะ
ลูกลูกดู
ลูกดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ
ดูหนังเรื่องอะไรนะ
วอลสิต
วรสิตเวอร์ยังไม่ถูก
เอ้า แล้วทำไมอ่ะลูก
ต้องบอกว่าดูหนังเรื่องจูราสสิกเวิลด์
อ๋อ
จี
ใช
นั่นแห่ละพี่หมิงดูแล้วเป็นยังไงลูก
น่ากลัวเพราะว่ามันมันมีมัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวที่พูดขึ้นมาในหนูอยากไปใช่ไหม
อ่าหรือว่ามิงหมิงอยากไปดูหรือเปล่าแม่มีที่นึงหมิงหมิงได้ดู
อยากไปใช่ไหม
แล้วทีเนี้ยหมิงหมิงก็จะคิดว่าเฮ้ยแม่ ไดโนเสาร์อ่ะมันมีจริงเหรอเนี่ย ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวเราวับไปดูกันเลยไหม
งั้น ได้
โอเคป่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไป
สาม สองหนึ่ง ป๊า
ว่าไงแม่
ตอนนี้ แม่ ป๊าแล้วก็พี่หมิงอยู่ที่สวนไดโนเสาร์แล้วป๊าแถมยังนี่ไงพี่หมิง
เฮ้ย พี่หมิง จริงๆด้วยโอ้โห
อันนี้มันกิ้งก่าหรือว่าไดโนเสาร์เนี่ย
กระป๋อม
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรอ่ะลูก
กระป๋อม
สายพันธุ์ สายพันธุ์เฮล
สายพันธุ์เฮ
สายพันธุ์เฮล
ล
อุ้ยดูสิพี่หมิง
นี่คือเจ้าทีเล็กสายพันธุ์เฮล
ทำไมเขาตัว ใช่ อันนี้ทีเล็กสายพันธุ์เฮลหรอ
ไม่ไม่ไม่ดูตาเขาสิดูตาเขาสิดูตา
แม่ก็เพิ่งเคยได้ยิน ไหนป๊า
อุ้ย
เฮ้ยตาเขาน่ากลัวมากเลยป๊า
อุ้ย แล้วดูฟันเขาดูฟันเขาดูฟันเขา
ฟันดูสิ
อ้าวลูกจะโดนกินแล้ว
โอ้ยอุ้ย
เห็นไหมพี่หมิง
อุ้ยคมมากเลยอ่ะ
ฟันอะ ฟันเขาคมมากเลย
ป๊าป๊าลองอุ้มลูกหน่อย
อุ้มลูกเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยป้าป้าป้า เนี่ยข้างหลังป้า
อะไรอะ
พี่หมิงข้างหลังป้า
อะไรอะ
ไดโนเสาร์คอยาว
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
เห็นไหม แม่บอกแล้วว่าที่สวนไดโนเสาร์เนี้ย มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะป้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าทีเล็กแล้วก็
เจ้าชีเล็ก
ไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์คอยาว
แถมยังมีนู่น เจ้าช้างแมมมอธอีก
แม่
อุ้ย
ป๊าป๊าแม่ป๊าป๊ามาดูนี่แล้ว
ดูอะไรดูอะไร
อันไหนดูอะไรอะพี่หมิง
สุดยอดอยู่แม่ดูสิตัวเนี้ย
ฮะ อะไรอะป๊า
ตัวเนี้ยมันเป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์เลยนะแม่รู้ไหมใช่แล้วเขาอะเขาอะเขาชอบตดแหละต้นเนี้ย
หรอ สงสัย หรอต้นนี้ชอบตดด้วยนี่ พี่หมิงแต่พี่หมิงมาขี่หางเขาแบบนี้เขาจะไม่รำคาญเอาหรอลูก
ไม่มันเป็นรูปปั้น
ฮะ อ๋อ ป๊าพี่หมิง ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ได้ยินแม่เสียงลมไงแม่
หรอ
เออ
แต่แม่ได้ยินเสียงแบบแปลกมากเลยนะแบบ
ไหน แล้วได้เสียงไปไหนแม่
เสียงเหมือนเสียงไดโนเสาร์อะป๊า
เสียงมันเสียงไดโนเสาร์แม่
ไอ้แล้วทีนี้ตอนนี้แม่ได้ยินเสียง
แม่
อะไรป๊า เอ้ยป๊า ดูสิ ตัวจะจะเป็นๆเลย
เขาวิ่งมาแล้ว
อุ้ยถ้างั้นเราก็รีบวิ่งเลยป๊าไปแล้วอันนี้เป็นของจริงเลยอะพี่หมิง
ใช่ เหมือนกับที่เราบอก
ใช่ใช่
แล้วช้างแมมมอสเนี่ยมีของจริงไหมอะ
เฮ้ยช้างแมมมอสเราต้องแวะก่อนไหมป๊าป๊าพี่หมิงถ้างั้นอะเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะแล้วทีนี้เราไปหาวิธีการว่าเราอะจะเอาตัวรอดจากไดโนเสาร์ตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่า
ได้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 
เราอะหลงเข้ามาในโลกไดโนเสาร์ไงป๊าตอนนี้เนี่ย
เราหลงเหรอป้าว่าเราตั้งใจมามากกว่านะ
อ้าวเราก็ไม่คิดว่าเราจะวาร์ปมาแล้วมันมาเจอสวนไดโนเสาร์ที่มันมีไดโนเสาร์จริงๆไงป๊า
ใช่ที่มันเป็นไดโนเสาร์ของแท้ด้วยตอนนี้
ใช่ ไป
พี่หมีป้าว่าเรารีบไปแล้วเขามาแล้วป้า
แต่ลูกก้าวขาไม่ออ
ไปเร็วๆพี่หมิง พี่หมิงกันแล้ว
กก้าวขาไม่ออก
อ้าวถ้างั้นน่ะหมิงหมิงจะตุยอยู่ตรงนี้นะเพราะเจ้าไดโนเสาร์มันมาแล้วลูก
ป๊าป๊า
ไปเร็ว
ช่วยลูกก่อนลูกก่อน
อ่ะถ้างั้นแม่ไปแล้วนะเร็ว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  ไปเร็วไปเร็ว เอียเจ้าไดโนเสาร์อ่ะวิ่งไล่ตามหลังแม่มาด้วยแหละป๊า
แม่
เฮ้ย
แม่ว่าไหนแปลกๆ
ป๊าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย ป๊าเฮ้ย อันนี้
กระดูกไดโนเสาร์ดิพี่หมิง
ใช่ ป๊า
ป้าตกใจหมดเลยอะ
อันนี้
ลูกว่าสงสัยเขาจะกินหญ้าอยู่แล้วทีนี้แล้วทีนี้แล้วภูเขาไฟเขาแล้วภูเขาไฟมันก็ระเบิดเขายังไม่รู้ตัวแล้วทีนี้
เฮ้ย เขาก็ตุยเลย
เขาก็ ตุยเลยเพราะว่าเหลือแต่กระดูก
ช่อุ๊ยป๊าก็ตกใจหมดเลยอะว่าป๊าจับอะไร
อ๋อ อ๋อ
ป๊าเหนื่อยมากจนมองไม่เห็นนะดิเมื่อกี้อยู่ว่าจับโครงกระดูกเขาอยู่อะ
ป๊าป๊าลองดมมือ
ป๊าแต่ตอนนี้
กลิ่นคาวเลือด
ป๊าพี่หมิง ตอนนี้ แม่อยากกลับแล้วว่า
เอ้า
แม่อยากกลับออกไปจากสวนไดโนเสาร์แล้ว แม่ไม่อยากดูไดโนเสาร์แล้วอ่ะป๊ากับพี่หมิง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปที่เดิมป๊า
อะไรนะแม่
เราต้องไปที่เดิม
ไปที่เดิม
ที่ที่เราวับมา
นี่แต่ว่าเราต้องวิ่งหนีไดโนเสาร์ก่อนนะเนี่ย
นู่น ใช่เอาถ้างั้นนะป๊าจะไม่กลับบ้านหรือไงอ่ะ
กลับสิ
ถ้างั้นไปเลยป๊า เราต้องหาทางแล้วนะป๊านี่
พี่หมิง
วิ่งอ้อมมาทางนี้ป๊าไปเร็ว
พี่หมิงเราต้องเหนื่อยอีกแล้วอะเราต้องวิ่งหนีไดโนเสาร์อีกแล้วอะ
ใช่ ถ้า เราอยากเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์นะป๊า เราต้องไปตรงนู้น ตรงที่เราวับมาไง
ตอนนี้แม่
อะไรป๊า
เอามาเยอะ
มาอีกแล้วเหรอ
วิ่งแล้ว
ป๊า เขามาจริงๆด้วยป๊า
ไปไปไป้อุ้มมา
เอ ย ถ้างั้นอ่ะ
ไป
เราต้องรีบกลับกันแล้วแหละไป
ไปจะไปพี่หมิง ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยถ้างั้นป๊าไปแล้ว ไปเร็ว เรากลับไปที่เราว้ามานะป๊า เราถึงจะออกจากที่นี่ได้ ไปป๊าป๊าเร็วๆมันตามมาแล้วป๊า ป๊าเร็วๆจะถึงแล้วป๊าจะถึงแล้วป๊า
จะรอดไหม ปลานี่ก็แบกกระสอบข้าวมาด้วย
เร็ว เฮ้ยในที่สุดเราก็ถึงแล้วพี่หมิง ไปเร็วเร็วพี่หมิง ไปเร็วป๊า แม่จะนับสามสองหนึ่งแล้วรีบไปเลยนะ
ครับ
ไปสามสองหนึ่งไป